ลูกค้าถามบ่อยมาก คุณอูอยากทานกระเพาะปลาอร่อยๆแบบไร้แป้งทำเมนูอะไรได้บ้างคะ คุณลูกค้าขาวันนี้จันทร์รภัสจะจัดเมนูอร่อยเต็มร้อย ประโยชน์ได้ล้านนั่นก็คือซุปกระเพาะปลานั่นเอง เมนูนี้ไม่ยุ่งยากง่ายต่อการปรุง วันนี้เราจะใช้ไก่ส่วนสะโพกนะคะ ให้ทางร้านเขาเลาะกระดูกออกให้เลย ขาดไม่ได้ก็คือลูกชิ้นปลาอินทรีที่เนื้อเหนียวหนึบหนับ แล้วก็กระเพาะปลาที่ล้างแล้วของทางร้าน ล้างจนสะอาดใสกรอบฟูตามแบบฉบับมาตรฐานของร้านแม่นันค่ะ ขั้นตอนแรกเอากระดูกไก่ที่เราเลาะจากส่วนสะโพกแล้วใส่ลงไปในน้ำแล้วโรยเกลือตามลงไปนะคะเพื่อให้รสชาติน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็ลดความคาวของเนื้อไก่ได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปรอจนเดือดแล้วก็ช้อนฟองออกน้ำซุปก็จะใสนวลเนียนแล้วเราก็ใส่ตัวกระเพาะปลาเนี่ยลงไปต้มต่อได้เลยนะคะตามด้วยลูกชิ้นปลาปรุงด้วยน้ำปลาอย่างดีผงนัวนิดหน่อยชิมดูว่ากลมกล่อมแล้วก็ปล่อยให้ตุ๋นอีกสักแป๊บเสร็จแล้วค่ะเมนูนี้ใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆ เมื่อถึงเวลาที่เราจะออกตั้งโต๊ะก็โรยผักขึ้นช่ายหยอกพริกไทย หอมยั่วลิ้นสุดๆทุกคนดูหน้าตาซุปของดิฉันสิคะหน้าตาดีมากใครกำลังหาเมนูที่โปรตีนครบจดได้ที่ถ้วยนี้ได้เลยนะคะจะบอกว่ากระเพาะปลาเนี่ยคือฉ่ำน้ำซุปมากหอมกลิ่นน้ำซุปหอมกลิ่นเฉพาะของกระเพาะปลาคำแรกก็ฟินแล้วโอ้โอ้โอ้จะโชว์ว่ากินได้ทั้งชิ้นแต่ไม่ไหวค่ะร้อนมากแต่มันอร่อยจริงๆยกให้เลยเมนูนี้เนี่ยดีต่อใจอีกเมนูนึงเลยค่ะ กระเพาะปลาใครๆก็รู้นะคะว่ามันต้องทอดแล้วมันเป็นเครื่องในของปลาเวลาดมแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่ไม่น่ารับประทานสักเท่าไหร่แต่ก๋งผู้มากฝีมือได้วางสูตรการล้างกระเพาะปลาให้ใสกรอบฟูหมดกลิ่นคาวหมดความมันเหลือแต่ความหอมเฉพาะตัวของกระเพาะปลาไว้ลูกค้าที่ไม่ต้องการความยุ่งยากก็สามารถซื้อไปลองทำทานเองได้ใช้ได้กับทุกเทศกาลเลยนะคะ